ถ้าคนพูดไม่ได้กลับเข้าใจธรรมได้ลึกซึ้งกว่าคนพูดเก่ง ท่านจะยังวัดปัญญาด้วยถ้อยคำอยู่หรือไม่ ในนครสาวัตถีมีชายผู้หนึ่งชื่อว่าสุปินทะ เป็นใบ้มาตั้งแต่กำเนิด ใครๆก็เห็นว่าเขาไร้ค่าพูดจาไม่ได้ ทำได้แค่ใช้มือทำงานหยาบๆในวัดเล็กๆนอกเมือง ไม่มีใครฟังเขา และมีใครคิดว่าเขาเข้าใจธรรมะ แต่ทุกค่ำสุปินทะจะนั่งเงียบอยู่มุมหนึ่งใต้ต้นโพฟังพระเถระแสดงธรรมโดยไม่ขาดแม้วันเดียว เขาจดจำทุกคำและน้อมนำไปปฏิบัติในใจอย่างแน่วแน่ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จมายังวัดนั้นท่ามกลางภิกษุและชาวบ้านที่มากราบไหว้ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นสุปินทะและตรัสถามพระเถระว่าบุรุษผู้นั้นคือใคร พระเถระตอบว่าเขาเป็นคนใบ้พระเจ้าค่ะอยู่รับใช้วัดไม่มีใครสนใจเขาหรอก พระพุทธเจ้าทรงยิ้มและตรัสว่าอย่าดูถูกเพราะเพียงเขาไร้คำพูด สุปินทะผู้นี้มีจิตตั้งมั่นในศีลรู้จักพิจารณาธรรมและมีปัญญาเหนือกว่าคนจำนวนมาก เมื่อสุปินทะได้ยินดังนั้นน้ำตาก็ไหลเงียบๆเขาก้มกราบแทบพระบาท พระองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่าปัญญาไม่ได้อยู่ที่วาจา แต่อยู่ที่ใจฝึกดีแล้ว นะ เม ธมฺมํ ปเวจฺฉนฺโต ปเร ธมฺเม วิชานติ โย ติ ธมฺมัง ปฏิปัชฌาติ โส มัง ธมฺเมนะ ปสสติ ผู้ไม่เพียงแสดงธรรมด้วยวาจา แต่ปฏิบัติตามธรรมนั้น ผู้นั้นแลเห็นเราด้วยธรรม วันนั้นสุปินทะคนที่พูดไม่ได้ แต่เข้าใจธรรมด้วยใจบริสุทธิ์กลับกลายเป็นครูของผู้ที่เคยดูแคลนเขา